คิดฮอดก่อสร้างต้องเหรียญทองโฮมพลัส
หญ้า4จังหวะนะฮะ ยิ้มแน่เห็นกล้องนั่น เพื่อออกเฟซออกไลน์ไป เมียเห็น หัวขึ้นรอแท้จีว่าได้หรอ นะฮะเครื่องตัดหญ้า4จังหวะนะฮะ ฮิการินะฮะ ไม่ใช่ Honda นะครับมันเป็นตัวก๊อปนะฮะ ราคา 3,300 บาทนะครับ4จังหวะนะครับไม่ต้องใช้2ทีนะครับใช้น้ำมันเครื่องนะครับเอาลองให้ลูกค้าดู สตาร์ท โอ้บาทเดียวติดนะฮะ กำโชว์ดูกำโชว์ดู มาเบิ่งเอาแม่มาสตาร์ทเอาแม่ของเจ้าของนั่น มาแม่อาดับเครื่องก่อน มาแม่จ่ายเงินแล้วบ่เอาบ่เอาคืนได้นี่ <laughs> มาน้องเขาสิสาธิตท้องจันให้เบิ่งมา
ใบนี้ใบแถมมาดิ
แม่นอันนี้ใบแถมครับ
หาพวกใบแถม
ใบพวกนี้มันจะแข็งในเวลามันถือหินเสียนั่นในเด้อบินถ้าเป็นไปได้ก็ซื้อใบเพิ่ม โอ้ยรถกับรถให้ทั้งหลายซื้อเพิ่มเนี่ย ไปเอาใบมาขายดูต้องเร็วๆ ใบตัญญาไม่ลูกค้าเลือกด้วยนี่ เดี๋ยวสิลดให้มื้อนี้อารมณ์ดี มีกรีดยางก็ลดให้เหลืออันละ100
2 อัน 100
โอ้ยอย่าต่ออีกทอนโพดแล้ว
ของมันสนิม
โอ้ยเส้นเยี่ยมยังน้อ เขาเอาน้ำมันเคลือบบ่ว่าเอาใบแบบตัดอันนั้นอันนี้ก็แม่นวางลง ไปเอาใบตัดหญ้ามาแบบใบกลมเร็ว เอาล้างออกแม่เพื่อที่สตาร์ท บ่ต้องแยกแล้วเขาแยกให้แล้ว อันนี้สิใส่แยกแต่ยามมื้อเช้าครับเวลามันค้างโดนๆมันจะเป็นทุกอย่าง เอาแยกไว้ เอาขึ้นดับเอาลงนั่นแหละถูกต้องดึงเลยบัดนี้
มันคือบ่ติดกัน
<laughs> เอาไหมเอาไหมดึงเทื่อเดียว
อืม
เอาดึงก็ต้องให้แต่เราดู
ไม่ได้เปิดอันนี้
ไม่ เอาเร่งเลย เร่งให้น้ำมันมันไหล เดี๋ยวพอเราเลือกไปตัดบัดนี้ เบื้องหน้าลูกค้าครับผู้ที่ไปตัดเองอยู่บ่ <laughs> คือใส่หัวอย่างเดียวรุ่นนี้
ตั้งคันเร่งมันเอาเด้อ มันจะติดง่ายกว่านี้
นะฮะ
ทีแม่น
ขอขอบคุณลูกค้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับสวัสดีครับ
คิดฮอดก่อสร้างต้องเหรียญทองโฮมพลัส อิฐหินปูนทรายก็เหรียญทองโฮมพลัส